ดีค่ะวันนี้ก็พบกับไมรี่อีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Cooking Mama ค่ะเป็นยังไงไปดูกันเลย
มาม่าจะสอน ไป
ไม่ต้องดู เราต้องเล่นแล้วต้องขอ ถอนขนมันก่อนนะคะต้องรีบๆถอนนะเดี๋ยวเวลาจะหมด หมดแล้วหมดแล้วเย้ โอเคนะคะเราต้องจกเข้าไป อุ้ยไม่หมดอ่ะ เราต้องแบบเล่นกันอย่างแบบ ดีๆนะคะ
เร็วๆด้วย
คุกกี้มาม่าเหมือนจะโกรธยังไงไม่รู้นะคะ
คุกกิ้งมาม่า
เนี่ยเราไม่ชอบปอกไข่ ทิ้งซะ โอ้โหมือนี่จับอย่างนี้
<laughs>
กล้องตรงๆ
ต่อไป อาชวนิงะอนามาเชโย คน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 
โอ้ไม่ต้องพูด โอเคนะคะเราคนเสร็จแล้วไปขั้นตอนต่อไปกันเลย แฮ่แล้วก็ต้องมายัดไส้ เอาสะพุงป่งเลยนะคะ เหมือนคุกกี้นี่จะโหดจังเลยนะคะเพราะว่าคุกกิ้งเนี่ยทำร้ายสัตว์ตัดคอ
ตึงตึง
จะบอกว่าอันนี้โหดนะคะเชื่อตัดคอเลย
แมว
แอะไส้ทะลักนะคะ
แมว
คุกกิ้งน่ะโหดมากเลยนะคะ เอานะเอานะเอานะ โอ้โหเลยนิดเดียวเอง อันนี้นะคะต่อไปจะเป็นขั้นตอนอะไร อุ้ย อุ้ยตัดคอ
แบ่งออกเป็น3ชิ้น
อันนี้ถ้าจะใช้เวลาเยอะนะคะดูสิแค่นี้ก็จะหมดเวลาแล้ว โอ้ยได้แค่2ท่อนเอง
ชูไนส์
คุกกิ้งไม่ชอบ
อ่ะ
ขอโทษนะคะกล้องสั่นนิดหน่อย กล้องสั่นแล้วเพื่อนๆอาจจะไม่ชอบนะคะ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ โอ้ย มันไม่ทันตลอดเลยอะ แต่อันนี้น่าจะทันนะ
ทันทันทัน
เท่เกือบหมดเลยนะเหลืออีกวิเดียวเอง
4 วิต่างหาก
อุ้ยคุกกิ้งสวยนะคะ
มาม่าใจดี
อันนี้นะคะเราจะทำให้มันเป็นฟองฟุ้งละอองฟิวเลย
ที่มือเราฟองฟิวนะคะ สังเกตดีๆ
อันนี้ต้องแบบอดเมาส์แบบจนนิ้วเปื่อยเลยนะเนี่ย
เปลว
คือว่าฉันเหนื่อยมาก คุกกิ้งบอกว่าฉันไม่เหนื่อย เธอเหนื่อยเธอก็เหนื่อยไปสิ ก็ฉันเป็นคนเล่นไง เธอไม่ได้เล่นอ่ะคุกกิ้ง
เปลวอ้าวก็ฉันไม่ได้เล่นมาเกี่ยวกับฉันตรงไหน ทาดา Better than Mama Filter cast อ่านไม่ออก บัวจริงๆ
อันนี้เราทำเวลาได้เยอะนะคะ ทำคะแนนได้ดีเลย
Better than Mama เข้าไมโครเวฟนะคะ เรน
อุ้ย
เกือบถึง
คุก กิ้งชอบนะคะ
Better than มา คุกกิ้งใจดีนะคะอุ้ยไม่มีอันอื่นเลย ดีจุงเบย มีอะไรให้เราทำอีกไหมเนี่ย Oh my gosh
อ๋อ คุกกิ้งรักสัตว์นะคะ
Because of you Mama love animals. <laughs> Now that you're seen just girls is to kill and her turkey. มาม่าบอกมาม่าไม่ได้ฆ่าสัตว์นะคะ Take the plate to be wet.
มาม่าแบบมาม่าคุกกิ้ง คุกกิ้งมาม่านะคะ สรุปว่าชื่อคุกกิ้งหรือว่าชื่อมาม่า
มาม่าค่ะ
โอ้โห แต่ว่าเราเรียกคุกกิ้งนะคะ เอาโอ้เกมนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะคะ
บายบายลูกรัก ขอให้โชคดี
บ๊ายบายนะคะ
จุ๊บจุ๊บ